สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาแกะ ซองการ์ดกันฮะแต่ว่าไม่ใช่การ์ดโอเดงย่านะอันนี้การ์ดโอเดงย่านะครับอย่างที่รู้นะฮะว่าตอนนี้เป็นกระแส มาอย่างต่อเนื่องนะสำหรับการ์ดโอเดงย่านะแต่ตอนนี้เกิดปัญหาคือผม หาซื้อไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่ช่วงที่ออกมาที่ผมทำคลิปไป2คลิปนะเกี่ยวกับ การ์ดขนมโอเดงย่านะการ์ดดราก้อนบอลเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะครับ คือแบบจนผมเริ่มรู้สึกท้อแล้วอะคือไปสาขาไหนก็ ไม่มีนะฮะหมดตลอดเลยครับขนมหมด แล้ว ก็เลยแบบผมเองก็ชอบแบบชอบลุ้นด้วยไงจริงๆถ้าเราไปซื้อการ์ด ในกลุ่มเนี่ยมันก็ ตัวการ์ดอย่างเดียวมันก็มีนะฮะ ยิ่งการ์ดธรรมดานี้ก็ถือว่าไม่แพงนะจะเห็นจะขายกัน rate ที่ประมาณแผ่นละ ใบละ10 บาทอะไรแบบนี้นะแต่ว่าผมเองอยากลุ้นนะฮะผมแบบก็เลยแบบเอ้ยงั้นถ้ามันหาซื้อไม่ได้ก็รอแล้วกันนะรอให้มันแบบหาซื้อได้ ง่ายๆก่อนนะก็ ค่อยมา หาลุ้นการ์ดกันอีกนะแต่วันนี้นะฮะผมได้ตัวนี้มานะก็คือการ์ดดราก้อนบอลนะไอ้ไม่ใช่การ์ดดราก้อนบอลขอโทษทีนะเป็นการ์ด วันพีซนะครับจากไอติมวอลนะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขามันแจกกันตอนไหนหรืออะไรแต่ผมเห็นมานานแล้วไอ้การ์ดวันพีซจาก ไอติมวอลเนี่ยเพราะว่า ผมเห็นในกลุ่มมานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งแต่ทีเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมีโปรแบบซื้อไอติมอะไรยังไงถึงจะได้นะแต่อันนี้ผมได้มาจากในกลุ่มนะเห็นมีเขามาขายนะฮะก็คือขายใบละ10 บาทนะแล้วเราก็มาแกะลุ้นเอานะฮะก็คือ1ซองนะมี1ใบนะแล้ว ผมเห็นว่า มันสวยดีนะก็คือมันเป็น มันมียังไงอ่ะเป็นแบบเป็นฟลอยเป็นแบบวิบวับทุกใบเลยนะน่าจะทุกใบแหละผมก็เลยแบบเฮ้ย ลองหาดูแล้วกันนะใบละ10 บาทนะฮะอันนี้ก็ อะไรเนี่ยเพื่อสะสมการ์ดพลังวันพีซนะฮะ ก็พอได้นะครับผมเองก็ชอบวันพีซอยู่นะแต่ก็ไม่ได้อ่านมานานแล้วแต่ก็ได้อยู่นะถ้าเป็นการ์ดแบบนี้ งั้นมาแกะลุ้นกันเลยดีกว่านะครับนี่เห็นไหมแกะแล้วมันแบบเฮ้ยผมว่างานเขาสวยนะครับ เมื่อก่อนนี่ผมไม่สนใจนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันต้องซื้อไอติมซื้ออะไรไง แต่พอผมเห็นว่าเฮ้ยใบละ10 บาทก็โอเคอยู่นะอุ้ยสวยนะครับ โอ้ใบแรกนี่ใครเนี่ย โบอาแฮนค็อกนะฮะโอ้ยสวยนะครับเดี๋ยวผมเอามาเทียบกับการ์ดดราก้อนบอลดูนะไซส์มันจะเป็นแบบไหนนะฮะ ขนาดเท่าๆกันนะขนาดเท่ากันเลยนะครับนี่เห็นไหมแต่ความสวยงามนี่บอกเลยว่า สวยนะครับสวยจริงๆคือตัวการ์ดนี่ อันนี้เป็นใบแบบสีแบบ สีทองไหมวะ มันเหมือนทองแดงนะแต่ที่ผมสะท้อนแสงแล้วมันโอ้โหมันสะท้อนสุดๆเลยนะฮะ คือสวยนะครับตัวหนังสือเขาก็แบบว่า นี่นะฮะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ตัวหนังสือมันก็เป็นแบบ เหมือนกับนูนๆด้วยนะฮะคือลูบไปแล้วมันไม่เรียบไปเลยมันไม่เป็นเนื้อเดียวนะฮะ แล้วรอบๆนี้ก็เป็นสีทองนะฮะ เฮ้ยสวยนะครับแล้วก็ตัวรูปการ์ตูนนี่ก็เป็นแบบไม่เงานะฮะ สวยนะครับด้านหลังนี้ก็ ไอติมวอลการ์ดวันพีชเนี่ยถูกลิขสิทธิ์นะอันนี้งานลิขสิทธิ์นี่ก็เดี๋ยวมา ดูกันต่อไปนะว่าจะได้ใบอะไรมาบ้างนะฮะนี่ซองต่อไปเลยนะครับ ผมได้มาทั้งหมดนะฮะ30ซองนะครับซองละ10 บาท ลองดูนะฮะ เฮ้ยผมว่าแม่งใช้ได้ว่ะ ไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะเนี่ย ลาฟิตอันนี้ผมไม่ได้อ่านวันพีชมานานแล้วนะครับผมก็เลยแบบลืมตัวละครไปบ้างนะฮะแล้วก็เล่มหลังๆนี่ก็ไม่ได้อ่านเลย อันนี้ก็สวยนะนี่เป็นสีเงินนะฮะ เฮ้ยสีเงินยังสวยอ่ะเฮ้ยผมว่าแม่งใช้ได้ว่ะ นี่มาแกะมาลุ้นกันนะฮะผมก็ไม่รู้นะครับว่าใบไหนหายากหาง่ายนะครับ นี่ โรชิโอนะฮะโรชิโอมันเป็นคือสไตล์ของ การ์ดวันพีชรุ่นไอติมวอลเนี่ยคือเขาเป็นแบบ เหมือนใบประกาศจับเห็นไหมเขียนว่า wanted เป็นใบประกาศจับแต่ที่ผมไม่รู้ก็คือ ไอ้พวกสีพวกอะไรเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะฮะเพราะว่าจากที่ดูเนี่ย3ใบเนี้ย สองใบนี้เป็นสีเงินนะเงินแบบโครเมียมเลยนะนี่โครเมียมเลยแต่ที่ผมแตกต่างก็คือ ไอ้ใบที่มัน เนี่ยไอ้ใบเนี้ยตัวเนี้ยลาฟิตเต้ลาฟิตเนี่ยมันมีแบบเหมือนรอยแหว่งๆตรงช่วงที่เป็นค่าหัว ผมก็ไม่รู้ว่า มันแตกต่างกับใบ ที่มีค่าหัวยังไงนะอย่างเงี้ยใบนี้ ไอ้ตัวนี้มันตัวไหนนะฮะ มันอยู่ในช่วง ไอ้นั่นหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ละ ช่างมันเถอะนะฮะลืมไปแล้วครับ อันนี้ใครวะ ฟิชเชอร์ไทเกอร์นะครับผู้ค่าหัว230ล้านเลยเหรอ อันนี้มันพวกใครวะ บอกตรงนะฮะวันพีซตั้งแต่เล่ม50มาเนี่ยผมจำไม่ได้ละ นี่ไอตัวนี้ผมจำได้แน่นี่ ไอ้นี่มันแจงโก้นะฮะแจงโก้ที่มัน นักสะกดจิตนี่ค่าหัว9ล้านอันนี้มันออกมาช่วงแรกๆเนี่ย อันนี้สวยว่ะเฮ้ย ใบนี้สวยนะครับสีทองเขาสวยจริงๆนะครับ พูดจริงๆถ้าแบบดราก้อนบอลทำมาในลักษณะเนี้ยผมว่าก็โอเคนะฮะมีแบบเป็นทองทองนี้ทุกใบเลยแล้วก็มีรูปตัวละคร อันนี้ก็ถือว่ามาลุ้นกันนะว่ามันจะซ้ำหรือเปล่านะครับ ลุ้นแบบนี้มั่งดีกว่า ปั๊บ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 ใครเนาะใครเนาะปึ๊บสแคทเมนอปูเข้าว่า250ล้านอันนี้ใครวะ ขออย่างเดียวฮะอย่าซ้ำเยอะก็พอนะครับ ถ้าเห็นว่าซ้ำ ไม่เยอะเนี่ยผมสั่งอีกแน่นะเหมือนพ่อค้าเขาน่าจะยังมีขายเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ <laughs> ซันจินะครับซันจินี่ตอนนี้เป็นค่าหัว77ล้านเนี่ยครับอันนี้ซันจิก็สวยนะเป็นแบบสีเงินนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 6-7 ใบนะยังไม่มีซ้ำนะครับ ก็มาดูใบต่อไปนะครับ ปั๊บ โอ้โบรกี้อันนี้มันยักษ์เนาะคนยักษ์ ไอตอนที่อยู่เกาะ ช่วงนี้ผมจำได้นะผมอ่านบ่อย ช่วงนั้นกำลังคลั่งวันพีซเลยนะ คนยักษ์นะครับ คือช่วงวันพีซช่วงเข้าแกนไลน์แรกๆเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะผมบอกให้ มันแบบตื่นเต้นไปหมดอ่ะคือด้วยความที่ตอนนั้นผมยังเด็กกว่าตอนนี้มากๆด้วยแหละมันน่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย ปึ๊บ จีซัตเบอร์เกสอันนี้มันใครวะพวกหนวดดำไหม แต่เนี้ยใบสีทองนะแล้วก็เป็นแหว่งๆตรงข้างหัวอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ไม่มีความหมายยังไงวะ หรือว่าในเรื่องมันยังไม่มีค่าหัววะเฮ้ย ใครรู้ก็บอกทีนะฮะใครเป็นแฟนวันพีซเนี่ย ปึ๊บ ใครวะเนี่ยเอ็มโปริโอไอแวนคอป ไม่รู้จักเลยฮะ ปึ๊บ โหโทนี่ชอปเปอร์นะครับนี่ แหม เท่าที่เห็นตอนนี้นี่มีการ์ดอยู่ สีทองแดงสีทอง ประมาณนี้ ผ่านไปแล้ว11ใบนะฮะ ป๊าบ ก็ยังไม่ซ้ำนะครับ ซาคิส อันนี้จำได้นะจำหน้ามันได้อยู่ใส่แว่น แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันออกมามันเป็นตัวละครอะไรยังไงนะ ซาคิส ป๊าบอุ้ยอันนี้สวยนะครับ อันนี้มิสเตอร์ทรีนะฮะอันนี้ตัวฮานะไอ้ที่ใช้เทียนใช่ไหม โอ้การ์ดวันพีซผมว่า เฮ้ยมันน่าเก็บนะครับเฮ้ยมันน่าเก็บจริงนะสวยครับสวยใช้ได้เลย ผมก็ไม่รู้มีมากี่แบบนะ เหมือนจะมีเยอะด้วยนะ อ้าวไอเวนนี่หยิบซ้ำกันเลยนะนี่มาแล้วซ้ำ มิสเตอร์ทรีนี่ ป๊าบ อันนี้มัน เดมาโลแบล็กเฮ้ยมันลูฟี่ตัวปลอมเหรอวะ เฮ้ยอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ แต่เหมือนลูฟี่เลย สงสัยเป็นตัวปลอมแล้วมั้ง ไอ้นี่อีกแล้วนะครับ ไอ้นี่ซ้ำนะฮะซ้ำ ของเยอะอย่าซ้ำเยอะนะครับแต่เริ่มออกแล้วนะ ไอ้ที่มันไม่ซ้ำไม่ใช่อะไรหรอกตอนแรกๆคือเรา ยังไม่มีสักใบไงมันก็เลยไม่ซ้ำ คาริบู210 ล้านใบสีเงินนะฮะ สีทองสีเงิน ไอ้นี่อีกแล้วนะฮะนี่ซ้ำอีกแล้วไอ้ตัวปลอมเนี่ย อ้าว เริ่มแล้วครับ เริ่มซ้ำแล้วนะฮะตอนนี้ เริ่มเวอร์เวอร์นะฮะเริ่มเวอร์เวอร์แล้ว ซ้ำมาหลายใบติดต่อเลยนะครับ อันนี้ไม่ซ้ำนะฮะ Lip Service Nocty 88 ล้าน ใครวะ ผมนี่ได้แต่ what the fuck นะฮะ เพราะว่า จำไม่ได้นะฮะ Crocodile โอ้ Crocodile นี่ผมชอบนะตอนนั้นเป็นศัตรูที่แบบ ผมว่าแม่งโหดในตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะกากแล้วหรือเปล่า เป็นผู้ร้ายที่ผมมองว่าแม่งเก่งว่ะ ป๊าบ ด็อกคิว ไอ้นี่มันอยู่ พวกหนวดดำเนาะที่มันขี่ม้าที่มันป่วยๆ อันนี้มันสีทอง มันจัดประเภทการ์ดที่เป็นสีเนี่ยมันแบ่งยังไงวะผมก็ไม่รู้นะฮะ ปึ๊บ บาซิลฮอว์กิน ไอ้นี่มันใครวะเนี่ยเฮ้ย มันเล่มโอ้โห320 ล้านแปลว่ามันไม่ธรรมดาแน่เลยตัวนี้ ค่าหัวเยอะใช้ได้นะฮะ การ์ดไอติมวอลเฮ้ยผมว่าเขาทำสวยนะครับ คืออย่างดราก้อนบอลนี่ยังมีแบบ วิบวับมั่งไม่วิบวับมั่งใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องกลัวนะใครชอบวิบวับทุกใบเนี่ยโชซู อันนี้ไม่เห็นค่าหัวเลยนะ ไปกี่ใบแล้วเนี่ย คนยักษ์อีกแล้วนะโบรกี้นะครับซ้ำ โอ้อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วออกมาซ้ำอีกแล้ว เหลืออีกกี่ใบเนาะ 1 2 3เหลืออีกแค่3ซอง4ซองนะครับ4ซองเดี๋ยวมา4ซองสุดท้ายนะมาดูกันว่าจะซ้ำกันอีกหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่ซ้ำนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวซื้อมาแกะอีกดีกว่านะผมว่าสนุกดีนะครับ คือการ์ดสวยครับงานดีผมบอกเลยว่างานดี อาบิลอนอาเบียนเอเบียนอัลเบียน92 ล้านนะอันนี้เป็นใครวะเนี่ย2ใบสุดท้ายนะฮะ เจงโก้อีกแล้วนะครับ ใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายไม่มีพวกตัวเด่นๆมั่งเลยเหรอแบบแก๊งลูฟี่อ่ะ นั่นไงมาแล้วพูดแล้วก็มาเลยนะฮะ แก๊งลูฟี่นะครับนี่คือ นิโคโรบินนะฮะโอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากแล้วนั้นแบบเก่งมากเลยนะ แล้วสุดท้ายก็เหมือนโอดะเขารู้ใจคนอ่านเนี่ย เอามา ร่วมแก๊งกับลูฟี่เลยนะครับ สรุปวันนี้นะครับมีซ้ำใครมั่งนะฮะ มีกี่ใบนะที่ซ้ำ นี่มี ไอ้นี่ซ้ำ3เจงโก้4นะครับ5ใบ6ใบ7ใบนะครับนี่คือผลประกอบการที่ซ้ำวันนี้นะจาก30ใบมีซ้ำทั้งหมด7ใบนะครับ7ใบ ซึ่งถือว่า อุ้ยผมว่าน่าพอใจนะครับ30ใบซ้ำ7ใบเท่ากับว่าที่เหลือนะครับที่เหลือนี่คือไม่ซ้ำนะฮะ23ใบนะเดี๋ยวมาไล่ดูกันนะว่า23ใบนี่ มีการ์ด ไหนบ้างนะฮะ ปึ๊บ การ์ดสวยนะครับ ผมว่าเอาใส่ซองแบบสวยๆได้เลยอ่ะยังไงผมก็ซื้อสลิปมาเยอะอยู่แล้ว นี่ดูโอ้มันสะท้อนตาดีเหลือเกินนะคือใบที่เป็นอย่างเงี้ย ใบที่เป็นสีเงินเนี่ยคือแม่งก็ไม่ได้เงินแบบ สีเงินนะอันนี้มันเป็นสีโครเมียมเลยนะดู โอ้โหคือแบบวิบวับจริงนะดูสะท้อนแสงแบบสุดๆนะสีเงิน สีทองนะฮะนี่ สีทองแดงนะครับโอ้สวยนะครับ สีเงินทองแดงนิโคโรบิน โอ้ยผมว่าผมชอบจริงนะฮะ ถูกใจอ่ะ ตอนแรกคิดแบบซื้อมาทำไมวะ สุดท้ายผมว่าผมพอใจกับการ์ด วันพีซไอติมวอลมากๆเลยนะฮะคือสวยครับคืองานเขาดีฮะ คืองานดีเลยอ่ะ คืองานดีในที่นี้คือไซส์นะครับไซส์ขนาดการ์ดดราก้อนบอลเลยโอเดงย่าเลย แล้วก็แต่ที่เหนือกว่านั้นก็คือเขา เป็นแบบเนี้ยคือเขาให้ เขาให้แบบวิบวับมาเนี่ยทุกใบเลย ซึ่งการ์ดดราก้อนบอลเนี่ยอย่างที่รู้นะฮะ มันก็เป็นการ์ด normal ใช่ไหมส่วนมากคือ normal เราได้แน่ๆอยู่แล้ว แต่ที่เป็น R ก็คือ rare หรือ super rare เนี่ยหรือ super secret rare เนี่ย พวกนั้นจะหายากหน่อย แล้วผมที่ผมเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือเหลือแต่ normal แล้ว ไอ้ที่เป็น ultra rare อันเก่าหรือว่า super rare เนี่ยผมขายไปแล้วนะครับ ขายตอนนี้เห็นราคามันดีเนาะผมก็เลยแบบขายไปเดี๋ยวก็ว่าเห็นว่ามันจะมีของหล่นใหม่มาแล้วก็ จะหาซื้อได้ง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ยเห็นเจ้าของโอเดงย่าเขาว่าอย่างงี้ไง ผมก็เลยให้ขายทำทุนแล้วก็กะว่าจะเอามาซื้อขนมต่อนะที่ไหนได้นะครับ แม่งหายากกว่าเดิมอีกแล้วก็ผมหาไม่ได้เลยนะ หาได้แค่2วันที่ลงคลิปไป นี่คือความแตกต่างนะของการ์ด2รุ่นนี้นะเผื่อใครแบบ ผมมาทำคลิปไว้เผื่อใครสนใจไงแล้วก็ อยากแบบเฮ้ย มันหายากเหลือเกินนะก็เลยแบบผมมาเลยมาแนะนำนะเผื่อจะชอบเหมือนผมนะอันนี้ผมถูกใจนะ การ์ดวันพีซเซตนี้นะฮะเซตไอติมวอลเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวต้องสั่งมาลุ้นอีกแล้วกันนะฮะ แต่จะบอกให้เลยว่าถ้าเราเป็นคนชอบการ์ดและชอบวันพีซอยู่แล้วเนี่ยผมบอกว่าเซตนี้สวยครับสวยจริงๆนะ ก็สุดท้ายนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะนี่ สวยครับนี่จุวิบวับเลยก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็มีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับติชม ได้ทุกอย่างเลยนะฮะก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม